ยินดีต้อนรับสู่เจาะประเด็นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำหรับคนไทยเราอาจจะชินไปแล้ว แต่สำหรับชาวต่างชาติเนี่ยเขามองว่ามันเป็นอะไรที่แบบว้าวมาก เราจะมาสำรวจกันว่า อะไรคือเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ที่ทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนที่ไหนเลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะหลาย ๆ อย่างที่เรามองว่ามันปกติเนี่ย มันกลับสะท้อนโครงสร้างทางสังคม วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบที่เราเองก็อาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย
เหมือนส่องกระจกมองตัวเองผ่านสายตาคนอื่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันจะเห็นอะไรชัดกว่าเสมอ
งั้นเรามาเริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดเลยดีกว่าครับ ที่บางทีเราอาจจะเข้าบ่อยกว่าบ้านตัวเองด้วยซ้ำ
7-Eleven แน่นอน
ใช่เลยครับ ร้านสะดวกซื้อโดยเฉพาะ 7-Eleven
เรียกว่าเป็นอาณาจักรอเนกประสงค์ของคนไทยเลยก็ได้นะคะ
คือในต่างประเทศเนี่ยร้านสะดวกซื้อก็คือ ก็แค่ร้านสะดวกซื้อจริงๆเนี่ยครับ อาจจะแค่ซื้อน้ำขนมปังของเล็กๆ น้อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่ 7-Eleven เนี่ย โอ้โห มันไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ
มันเป็นมากกว่าร้านค้าไปแล้วค่ะ คือมันเหมือนเป็นศูนย์กลางของชีวิตในชุมชนย่อมๆเลย
จริงด้วยครับ มันมีบริการที่แบบต่างชาติเห็นแล้วงงมาก ซื้ออาหารร้อนๆ ชามเดียว พนักงานก็อุ่นให้
จ่ายบิลได้ทุกอย่างเลย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์
เป็นจุดรับส่งพัสดุก็ได้อีก
คือมันทำหน้าที่คล้ายๆ กับโครงสร้างพื้นฐานย่อยๆ ของชุมชนไปแล้วนะคะ
ผมเคยอ่านเจอคนต่างชาติเขาเขียนไว้ว่า ถ้าหายเข้าไปใน 7-Eleven ของไทย อาจจะไม่ได้กลับออกมาง่าย
เพราะมีทุกอย่างจริง
ๆ ใช่ครับ เอาละครับ ลองมาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่า ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยเราบ้างครับ
ๆ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ มันสะท้อนสังคมที่ต้องการความเร็ว แล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุด ธุรกิจก็เลยต้องปรับตัวเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่ทุกอย่างต้องจบในที่เดียวให้ได้
อ๋อ แล้วถ้าพูดถึงความเร็วในเมืองไทยแล้วเนี่ย จะไม่พูดถึงสิ่งนี้ไม่ได้เลย
รู้เลยครับว่าจะพูดถึงอะไร
อะไรครับ
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ถูกต้องค่ะ
บริการที่แทบจะไม่มีในประเทศอื่นเลยนะ ขึ้นปุ๊บ บิดปั๊บ ลัดเลาะฝ่าการจราจรที่มันติดขัดแบบสุด
ชาวต่างชาติบางคนเปรียบเปรยเลยนะคะ ว่านี่มันคือ Fast and Furious เวอร์ชันชีวิตจริง
ๆ ผมว่าจริงนะ บางทีก็แอบหวาดเสียวเหมือนกัน
แต่มันก็คือการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์มากนะคะ ในเมื่อโครงสร้างเมืองมันไม่เอื้อ คนก็สร้างระบบของตัวเองขึ้นมาซ้อนทับไปเลย
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ มันเชื่อมโยงกับความเร็วและความสะดวกสบายนี้ยังไง
โอ้โห การเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือ อาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ด
แอ ใช่เลย
ในต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยการจะกินข้าวมื้อหนึ่งคือต้องเข้าร้านอาหารเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ต้องวางแผน
ใช่ค่ะ แต่ในไทยแค่เดินไม่กี่ก้าวก็เจอของกินแล้ว
อย่างกระเพราร้อนๆราคาแค่ 4-50 บาท ที่หากินได้แทบทุกซอย
อันนี้แหละค่ะที่เรียกว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง
ทั้ง 3 อย่างนี้ทั้ง 11 11 วินมอเตอร์ไซค์และก็อาหารริมทาง มันสะท้อนภาพของเมืองที่ปรับตัวเพื่อความเร็วและความสะดวกสบายสุดๆ จริง
จนมันกลายเป็นเสน่ห์ที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ
ๆ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นจริง ๆ เพราะเราจะขยับจากเรื่องทางกายภาพมาสู่เรื่องของแนวคิดและความเชื่อกันบ้าง
เรื่องนี้ซับซ้อนและน่าสนใจยิ่งกว่าอีกนะคะ
ผมขอหยิบประเด็นเรื่องผีขึ้นมาก่อนเลย
ค่ะ เรื่องนี้ต่างชาติงงมาก
งงจริงจังมากครับ คือความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณมันฝังรากลึกในชีวิตเราแบบ แยกไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ อย่างศาลพระภูมิหน้าบ้านหน้าอาคารต่าง
ตึกใหญ่แค่ไหนก็ต้องมี
ๆ หรือพวงมาลัยที่แขวนหน้ารถยนต์
ความเชื่อที่ว่าผีอยู่ทุกที่
ในโลกตะวันตกผีคือเรื่องน่ากลัว เป็นความผิดปกติที่ต้องกำจัดทิ้ง
แต่เราไม่ใช่
ของเราไม่ใช่ค่ะ ในวัฒนธรรมไทย ผีคือส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ เราไม่ได้พยายามจะกำจัดเขา แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเขาอย่างสันติ
จนเราคุยเรื่องผีกันเป็นเรื่องปกติเหมือนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศเลย ชาวต่างชาติเคยถามผมว่าทำไมคนไทยคุยเรื่องผีกันเป็นเรื่องปกติ เหมือนไม่กลัว
ประเด็นเนี้ยมันชวนให้ตั้งคำถามที่สำคัญนะคะว่าความเชื่อพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่หล่อหลอมวิธีคิดของเรา เป็นเครื่องมือในการอธิบายปรากฏการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้ แล้วก็สร้างความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย
เป็นการใช้ความกลัวเพื่อสร้างความปลอดภัย แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ อย่างที่ผู้ใหญ่เคยบอกว่าอย่าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน เดี๋ยวผีเอาไปซ่อน
อ๋อ
ก็คือวิธีสอนเด็กไม่ให้ออกไปในที่อันตรายตอนมืดค่ำนั่นเอง
ลึกซึ้งมากครับ แล้วจากความเชื่อที่มองไม่เห็นนี้ มันก็ส่งผลมาถึงสิ่งที่สัมผัสได้อย่างความใจดีของคนไทยด้วยนะ
อ่า มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ น่าสนใจ
อาจจะไม่ได้เชื่อมกันโดยตรงนะครับ แต่มันอาจจะมาจากรากฐานความคิดเดียวกัน คือการใส่ใจสิ่งที่อยู่นอกเหนือตัวเอง คือมีเรื่องเล่าจากนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ที่นั่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ไปซื้อของราคา 20 บาท แต่แม่ค้าบอกเอาไปเลยไม่ต้องทอน
อืม
คือเห็นนักท่องเที่ยวกำลังหลงทาง ก็มีคนไทยเดินเข้าไปช่วยทันที โดยที่เขาไม่ต้องร้องขอเลยด้วยซ้ำ
สิ่งนี้แหละค่ะที่เรียกว่าน้ำใจ ซึ่งเป็นคำที่แปลเป็นภาษาอังกฤษตรงๆได้ยากมาก
มันไม่ใช่แค่ความใจดีหรือ kindness
ไม่ใช่ค่ะ มันคือการแสดงความเอื้ออาทรโดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งมันสร้างความประทับใจแรกที่ทรงพลังมากสำหรับผู้มาเยือน
เอาล่ะครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนบนท้องถนนและสิ่งปลูกสร้างกันบ้าง
ค่ะ
เริ่มจากยานพาหนะที่ครองถนนเมืองไทยเลย ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์นะ แต่เป็น
รถกระบะหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรถกระบะอย่างแท้จริง
จริงค่ะ มีจำนวนเยอะที่สุดในเอเชียเลย
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ จะเห็นว่ามันสะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมของเรา ที่ครอบครัวจำนวนมากยังทำธุรกิจเล็ก ๆ หรือเกี่ยวข้องกับการเกษตร
อ๋อ
รถกระบะคันเดียว จึงตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายกว่ารถเก๋งมากค่ะ เป็นทั้งรถครอบครัวและเครื่องมือทำมาหากิน
แถมยังใช้วิ่งลุยน้ำท่วมได้ด้วย ซึ่งเป็นเหมือนอีเวนต์ประจำปีของบ้านเรา
ใช่เลยค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของการปรับตัวและความทรหดอดทนของคนไทยเลยนะ
แล้วจากภาพรถบนถนน มาดูภาพบนตึกสูงกันบ้าง นี่ก็เป็นอีกอย่างที่ทำให้ชาวต่างชาติตกใจ
งานก่อสร้าง
ใช่ครับ งานก่อสร้างที่ผุดขึ้นทุกที่ โดยเฉพาะภาพคนงานที่ยืนทำงานบนโครงเหล็กเส้นสูง
ซึ่งเป็นภาพที่ช็อกสำหรับคนจากประเทศที่มีกฎหมายความปลอดภัยเข้มงวดมาก
ๆ มีคนเคยบอกว่าไทยสร้างเมืองไม่หยุดจริง
ภาพนี้มันสะท้อนการเติบโตของเมืองที่รวดเร็วมากนะคะ ซึ่งบางครั้งการพัฒนามันอาจจะนำหน้ากฎระเบียบด้านความปลอดภัยไปบ้างในทางปฏิบัติ
ๆ เป็นภาพคู่ขนานที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ด้านหนึ่งคือตึกสูงทันสมัย แต่อีกด้านคือวิธีการสร้างที่ยังพึ่งพาทักษะส่วนบุคคลเป็นหลัก
พูดถึงทักษะ มีอีกหนึ่ง skill เฉพาะถิ่นที่คนไทยทุกคนต้องมี
อะไรคะ
อากาศร้อนแบบไม่ปราณี อากาศร้อนวันเดียวก็แทบจะละลายแล้ว
อืม
แต่คนไทยเรากลับเดินกลางแดดได้สบายๆ ไม่ว่าจะถือร่มหรือไม่ก็ตาม
มันคือความเคยชินและการปรับตัวทางกายภาพที่เกิดขึ้นมาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ จนกลายเป็นความทนทานที่ไม่ธรรมดาในสายตาคนจากเมืองหนาว
ปิดท้ายส่วนนี้ด้วยความหลากหลายของตลาดนัด
อ่า หัวใจของเศรษฐกิจชุมชนเลย
คือมันไม่ใช่แค่ตลาดสดนะ แต่มีตั้งแต่ตลาดนัดแบกกะดิน ตลาดนัดกลางคืน ตลาดเช้า
ที่ขายทุกอย่างตั้งแต่หมูปิ้งไปจนถึงอะไหล่มอเตอร์ไซค์
นักท่องเที่ยวบอกว่าเหมือนได้ไปเที่ยวงานแฟร์ทุกวัน
มันคือพื้นที่ที่มีชีวิตชีวามาก ๆ ค่ะ เป็นที่ที่คนทุกชนชั้นมาเจอกัน มาแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรม
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันดูเหมือนจะมาจากคนละทิศคนละทางนะครับ แต่ผมว่ามันมีระบบปฏิบัติการบางอย่างที่ร้อยเรียงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันอยู่
น่าสนใจมากค่ะ มันคืออะไรคะ
ผมว่ามันคือการยิ้มรับปัญหาแบบไทยสไตล์
หรือทัศนคติแบบไม่เป็นไร
ไม่ว่าจะเป็นไฟดับ รถติดหนัก หรือน้ำท่วม คนไทยก็ยังยิ้มได้ แล้วก็ลุยต่อไป
ใช่เลยค่ะ ภาพจำที่ชัดมากคือน้ำท่วมใหญ่ ที่คนไทยเอาเรือออกมาพายเล่น หรือตั้งวงกินหมูกระทะกันบนสะพานลอย
ใช่ครับ ชาวต่างชาติเลยถามว่า พวกคุณแข็งแกร่งกันได้อย่างไรเนี่ย
นี่อาจจะเป็นกลไกการรับมือกับปัญหาที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรมของเรานะคะ อาจจะมาจากแนวคิดไม่เป็นไร หรือการมองโลกในแง่ดี มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปรับตัวและหาความสุขจากสถานการณ์ตรงหน้า เพื่อให้ชีวิตเดินต่อไปได้
เป็นสิ่งที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากจริง
แต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะคะ
ๆ ยังไงครับ
คือในด้านหนึ่งมันคือความยืดหยุ่นทางจิตใจที่สูงมากทำให้เราผ่านวิกฤตต่างๆ มาได้
แล้วอีกด้านล่ะครับ
อีกด้านหนึ่ง มันก็อาจทำให้เราชินชากับปัญหาเชิงโครงสร้างที่ควรจะได้รับการแก้ไข เพราะเมื่อเราปรับตัวเก่ง เราก็อาจจะหยุดเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า เพราะรู้สึกว่าแบบนี้ก็อยู่ได้ ไม่เป็นไร
เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากเลยครับ สรุปแล้วแม้ว่าประเทศไทยจะมีปัญหาเหมือนกับทุกประเทศในโลก แต่เสน่ห์ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนจากทั่วโลกหลงรัก และรู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนจริง ๆ
และสิ่งที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในขณะที่โลกกำลังเชื่อมต่อกันมากขึ้น และวัฒนธรรมต่างๆ เริ่มผสมผสานกัน เอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบไทย ๆ ที่เราคุยกันในวันนี้ จะยังคงอยู่รอดและชัดเจนแบบนี้ต่อไปในอีก 20 ปีข้างหน้าหรือไม่ และอะไรคือสิ่งที่เราอาจจะต้องสูญเสียไปในกระบวนการเปลี่ยนแปลงนั้น